มามามาทุกคนมามามาช่วงนี้นายเจมส์เนี่ยเห็นคนหัวร้อนกับหมากล้อมไอเดนเนี่ยไปหลายคนอยู่นะบางคนนี่คือแบบโอ้ย ทำไมมันจะผ่านวะเมื่อไหร่มันจะผ่านแต่ให้สารภาพตามตรงไหมทุกคน นายเจมส์ยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้รู้อะไรเลยมัวแต่ยุ่งกับการสอบอยู่เนี่ยไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าโอ้โห อ่ามามามาพูดถึงตัวละครฉีกันดีกว่านะตัวละครฉีเนี่ยครับก็อย่างที่เรารู้กันนะว่าตัวนี้มันเก่งมากๆทุกคนมันเก่งจริง แต่ว่าอาจจะยกเว้นกับเวลาเจอ undead หน่อยเนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่าฉีเก่งจริงๆแบบเป็นคนที่ช่ำจริงๆเนี่ยกะจังหวะได้เหมือนเดิมนะแต่อาจจะลำบากหน่อยเพราะมันต้องหันไปไงหันไปเพื่อที่จะตีแล้วตัวฉีเนี่ยครับเป็นตัวละครที่ตีไวมากๆทุกคนทุกคนเชื่อไหมไอ้ Night Watch อะตัวใหม่อะสมมติว่าโดนดูดไปอย่างเงี้ยดูดช้าอย่างเงี้ยแล้วโดนฉีฟาดอย่างเงี้ย ตีไม่ทันนะถ้าฉีมือไวจริงๆต้องบอกก่อนหรือสมมุติว่าดูดไวอย่างเงี้ยบางทีตีไม่ทันทุกคน แต่ถ้า Night Watch แบบ reflex ไวๆไม่รู้ทันหรือเปล่าแต่ว่า คือจังหวะมันจะมีจังหวะแอนิเมชันในการดูดใช่ไหมดูดแรงๆอะแล้วแบบฉีมันมันดูดแล้วมันฟาดได้ทันทีอะนายเจมลองทดสอบดูแล้วนะซึ่งฉีเป็นอะไรที่แบบโกงมากๆทุกคนหลายตัวที่แพ้ทางฉีไม่ว่าจะเป็นไอ้อะไรล่ะ Wax Artist อ่ะป้าก็ตามหรือว่าอะไร หรือว่าจะเป็น ตัวใหม่อ่ะตัวใหม่ Night Watch หรือว่าจะเป็นตัวอะไรอีกโอ้เยอะทุกคนแจ็คเนี่ยแจ็คเนี่ยโดนตีหมอกหายนะบอกก่อนแล้วตีไม่ได้ด้วย เยอะทุกคน ฉีมันแก้ทางเยอะมากแล้วช็อตนี้กดพุ่งแต่ว่า skill หนึ่งเนี่ยครับมันยังติดอยู่นะถ้าใครไม่อยากเป็นแบบเมื่อกี้โดนตีแพ้ฟรีเนี่ยครับแนะนำว่าปิด skill หมุนๆหรือว่า skill หนึ่งไว้ก่อนเนาะจุดนั้นเนี่ยครับจึงไม่แปลกนะที่ฉีเนี่ยได้มาอยู่ tier S นั่นเองนะ คือฉีมัน tier S จริงๆทุกคนยังไงยังไงมันก็ S เพราะว่าหนึ่งไม่ได้ปั่นช้าเลยอาจจะมีเปิดประตูช้าก็จริงแต่ว่า มันก็ไม่ได้แบบเออมันไม่ได้กระทบทั้งเกมอะทุกคน get ไหมคือคนอื่นมันเปิดประตูแทนได้อะใช้คำเนี้ยแต่ปั่นอะสมมติว่าปั่นช้าเนี่ยยังไงมันต้องปั่นไง ทุกคนพอ get หรือเปล่าแต่จังหวะนี้ยังไงก็เรียบร้อยครับจะหันไปฟาดเขาเนาะแต่เขาง้างฟาดคืน undead ง้างมาไกลเนี่ยครับโอ้โห เตรียมตัวได้เลย เพราะว่ารัศมีในการตีของ undead เนี่ยมันชาร์จนานแล้วมันตีแบบโอ้โหถ้าสมมติว่าคนหมุนสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยครับไม่น่าพลาดแล้วช็อตนี้มีการฮิวกันเกิดขึ้นครับ undead บอกว่าไม่ขอปล่อยโอกาสนี้อย่างแน่นอน แล้วง้างมาทุบอย่างไกลแล้วโดนด้วย อย่างนี้ยังไงแต่ว่าทุบไปอีกครั้งไม่โดนนะทุกคนเหมือนมันจะอยู่แบบปริมๆอ่ะไปปลาย แล้วนอตันก็พยายามมา stun ช่วยครับแต่ว่าจะรอดไปได้หรือเปล่า แล้ว hunter ยังไงเหมือนจะตามมาไหมอ้าวแล้วช็อตนี้ไม่มองข้างหลังนะเจอ undead พุ่งยัดเรียบร้อยไปเลย แต่เหลือสองเครื่องนะทุกคน กับการที่เราเนี่ยครับยังไม่ลุกเองยังมีโอกาสแก้ตัวอยู่นะ แต่ถ้าเราลุกเองไปแล้วเนี่ยครับ อาจจะลำบากหน่อยแล้วช็อตนี้ Undead เหมือนวิ่งไปหาต้นเรือนะ แล้วมีคำถามหนึ่งนะทุกคนสำหรับ main Undead โดยเฉพาะนะ ว่าต้นเรือหรือว่าตัวที่แบบนั่งนานอย่างเงี้ยหรือเอานั่งนานมาอย่างเงี้ย มันจะแห้งช้าไหม เพราะว่าถ้าสมมติว่าให้นายเจมตอบนายเจมจะตอบว่าเออมันมันแห้งช้าแต่คือเรายังไม่ได้ทดสอบทดอะไรเลยหรือเราเคยทดสอบไปแล้วเราจำไม่ได้ แต่อยากรู้จริงๆไงว่ามันแบบเออจริงๆแล้วอ่ะมันแห้งช้าไหมหรือเรามโนไปเองว่ามันแห้งช้า หรือมันแบบไม่แห้งช้าไม่นับอะไรเลยคือ basic นับเหมือน Lucky Guy อย่างเงี้ยเหรอ ถ้า main Undead ดูอยู่ก็อย่าลืมคอมเมนต์หน่อยแล้วกัน แล้วจังหวะนี้ต้อง regroup กันก่อนนะถ้ารีบไปแบบบูมบามเนี่ยครับเรียบร้อยแน่นอนนะ จังหวะนี้ก็เกมสบายๆชิวๆเพราะว่าอะไรทุกคนเพราะว่าตัวที่แบบบินเนี่ยมีอยู่แค่ตัวเดียวนะก็คือฉี่นั่นเอง ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยครับก็สบายๆจุกๆไปวนๆไปปั่นๆไปแตะๆไปฮิวๆไปประมาณนั้นแหละ จังหวะนี้เหมือนจะวิ่งไปแตะจิตรกรก่อนเนาะ พยายามส่องๆอยู่เพราะว่าตัวเองก็เฟสสุดท้าย อ่านักสำรวจแร่ได้ประมาณห้าสิบครับ อย่างนี้ก็ค่อยสบายใจหน่อยเนาะ แล้วก็ปลุกจิตรกรขึ้นมา Undead ก็มาทันที แล้วยังไง แล้ว Undead ไม่ไล่ฉีเฉยเลยนะทั้งที่ฉีก็เฟสสุดท้ายแล้วแต่เหมือนเขาจะหวงเครื่องแล้วเพราะว่าเครื่องนี้เหมือนจะเก้าสิบเก้าแล้วเนาะ ฟาดไปหนึ่งครั้งแล้วก็จุดให้อีกหนึ่งที แล้วโอ้โหจิตรกรเปิดประตูอยู่ตรงนี้แบบไม่กลัวฟ้ากลัวดิน แล้วก็ง้างจากไกลๆเหมือนจะโดนหรือเปล่าจิตรกรวางผ้าไปได้ เหมือนจะยังรอดอยู่ เราก็เปิดสปินมาครับ ช็อตนี้มันอยู่ไม่ได้นะถ้าอยู่เนี่ยโดนตีนี่บินทันทีเลยเนาะ อันนี้บอกมือใหม่ก่อนนะครับ skill หนึ่งนะครับการแกว่งไม้เนี่ยไม่ได้ทำเอาเท่อย่างเดียวนะไม่ใช่แบบเออไม่มีอะไรทำแล้วก็กดแกว่งเล่นเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่การแกว่งไม้เนี่ยครับมันจะได้ความเร็วในการเดินเนี่ยคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ถามว่ามันเยอะไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็เยอะนะทุกคนเพราะว่าฮะ สองเปอร์เซ็นต์ เองเหรอเออใช่จิตรกรได้ความเร็วในการเคลื่อนที่อ่ะ สองเปอร์เซ็นต์ เองนะทุกคน ซึ่งมันน้อยมากๆนะถ้าเทียบกับแต่ก่อนเนี่ยครับคือจิตรกรมันได้ประมาณรูปละสามใช่ไหม รูปละสามหรือรูปละสองไม่รู้อะน่าจะประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมาดูเกมถัดไปกันดีกว่าครับก็คือป้านั่นเองนะ จังหวะนี้ป้าเหมือนจะเห็นใครอยู่ไกลๆ ขอตามไปส่องหน่อยแล้วกัน แล้ว perk บนของใครเด้งไม่รู้นะช็อตนี้ มีคนแตะเครื่องได้นิดนึงครับ แต่คนคนนั้นเขาดันหายไปไหนก็ไม่รู้ไม่รู้ซ่อนอยู่ในตู้หรือเปล่า คือบางคนเนี่ยแรงแบบสูงระดับนึงอ่ะบางทีก็แบบไม่ใส่หูฟังอย่างเงี้ย <laughs> บางทีก็แบบเออแอบในตู้ก็ก็ได้เฉยเลยนะแบบงงๆเนี่ย จังหวะนี้ป้ามาเจอมือครับไม่ใช่ช้อยที่ดีในการไล่นะ อ่าเขาเห็นแล้วนะช็อตนี้เขาเห็นคนคนนั้นแล้วที่จะเป็นเหยื่อของเขา ซึ่งไม่รู้ว่าตัวเองจะไปเป็นเหยื่อแทนหรือเปล่าแล้วช็อตนี้ชี้ฉีกครับฉีกไปหลังสองชั้นก่อนเนาะ ป้าก็พยายามปากระดาษมาใส่ กดบันทึกมารัวๆเรื่อยๆช็อตนี้ตามใกล้มากนะต้องบอกก่อนจะใช้ความไวในการวิ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วเหมือนจะยามพยายามบันทึกกระดาษหรือเปล่า โดนกระดาษบันทึกมาอีกครั้งหนึ่งฟาดไหมไม่ฟาดไม่ฟาดแบบนี้โดนแผลฟรีมาหนึ่งครั้งครับยังไม่เสียบิงเลยนะ จะบิงเลยไหม จังหวะนี้เราต้องยื้อบิงนะทุกคน เนี่ยทับไม้แล้วก็ฉีกห่างหน่อยเพราะว่าให้เขาบลิงทันทีเนี่ยครับมันจะเกมไวเกินไปเนาะ เอาเรามีเรามีติดนิดนึงด้วยนะ ยังไง โอ้โหป้านี่น่าจะ เป็นป้ามือใหม่หรือป้าจำเป็นหรือเปล่าเขาเรียกป้าจำเป็นคืออะไรทุกคนป้าจำเป็นเนี่ยครับคืออ่าเขาโดนแบนเมนเขานั่นแหละ <laughs> แล้วช็อตนี้ขึ้นฉีกรถไฟไปสถานีสามก่อนเนาะตัดภาพมาดูที่ป้านิดนึงครับเหมือนจะเดินผ่านเมอร์เซนเมอร์เซนบอกโอ้ยจะปั่นก็ไม่ได้ปั่น ช็อตนี้เครื่องเมอร์เซนได้เยอะแล้วนะโอ้โหจุดไปสองเครื่องแล้วครับ เกมนี้ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าป้าเนี่ยครับโดนจุกยับยับรัวๆเนี่ย เละนะต้องต้องพูดตรงๆเลย แล้วก็มาจุกชุยๆตรงม้าหมุนหมุนได้นะช็อตนี้ จุกชุยๆวนไปแบบนี้แหละ สเต็ปบ้านๆที่เคยบอกกันไป วนๆวนๆวนๆวน คือมันถามว่าวนแล้วมันดียังไงทุกคนมันทำให้ hitbox การตีมันลำบากทุกคนเห็นไหม จะตีก็ blink ติด จะตีจะตีก็ไปติดขอบเนี่ยนะ คือ มันไม่ใช่วิธีที่ดีหรอกแต่มันเป็นวิธีที่ดีกว่าเดินตรงๆแบบแล้วให้เขาตี แล้วจังหวะนี้ป้ามี step ในการโยกหลบนะโอ้โห เขาเรียกว่าก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ช็อตนี้มีการบันทึกนักกายกรรมไปก่อน แล้วมี warp นักบวชอยู่ตรงนี้ด้วย นักกายกรรมยืนอยู่นิ่งๆจะทำอะไรหรือเปล่า แล้วเครื่องอยู่ตรงนี้อาจจะไม่สวยเท่าไหร่แล้วนะ ฉีอ่ะทุกคนมันเคยโดน nerf ไปรอบหนึ่งแล้วนะโดน nerf อะไรโดน nerf ในการใช้ไม้เนี่ยแหละ การใช้ไม้ฟาดเนี่ยครับฟาดทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นฟาดตรงฟาดซ้ายฟาดขวาเราเนี่ยครับจะเสียชาร์จเสียเกจของไม้อ่ะไปประมาณเอ่อสิบสามเปอร์เซ็นต์แต่ก่อนนะแต่ก่อน สิบสามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้ครับจะปรับมาเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะซึ่งมันก็เยอะนะทุกคน เพราะว่าอะไรเพราะว่า เพราะว่ามันโกงแหละ เพราะว่าอะไรล่ะ เพราะมันโกงเพราะมันโกง แล้วจังหวะนี้ป้าจะฟาดมาแต่ไม่โดนจะยังไงจะพับไม้ใส่ไหมไม่พับนะเรียบร้อย เพราะมันโกงทุกคนถ้าใครเล่นฮันแล้วเจอฉีอ่ะบางทีกำหมัดนะต้องบอกก่อน คือแบบเออ เขามาซับเพื่อนเขาอย่างเงี้ยไม้เต็มเต็มทุกคนคิดดูเอาไม้เต็มเต็มอ่ะไม้เต็มเต็มที่ฉีกำมาจะฟาดหน้าเราตอนเราเล่นฮันนะทุกคนโอ้โหเอาเรื่องนะพูดตรงๆโดนครบคอมโบนี่เผลอๆหน้ายู่เลยนะหลงอีกต่างหาก แล้วช็อตนี้ป้าไปโซนเครื่องเมอร์เซนยังไง เตรียมตัวที่จะดึงแต่ต้องขู่ไว้ก่อน เพราะว่าดึงมาทันทีเนี่ยครับโดนล็อกเครื่องเนี่ยเครื่องไม่ทันนะ เครื่องได้ห้าสิบเจ็ดแต่ก็โดนกระดาษไปอย่างนี้จะทันหรือเปล่า เมอร์เซนมาบล็อกให้ครับแล้วก็มีพินเทสเปิดวาร์ปไปสวยๆเนาะ ปาตีวาร์ป ปาตีวาร์ปไปอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็จูวนๆอยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีคนคอยบล็อกให้นั่นเองนะ ถ้าฉีกไปที่อื่นเนี่ยครับอาจจะโดนอย่างอื่นก็เป็นได้ และเราก็ไม่รู้ด้วยว่าพินเทสเนี่ยเขาเปิดวาร์ปตรงสะพานหรือเปล่า solo rank นั่นแหละทุกคน solo rank มาอย่างนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบวิผ่านไปแล้วนะ เหมือนปลาเนี่ยครับอีกนิด blink จะมาแล้วอย่างนี้ยังไง มันต้องโชว์สักหน่อย แต่มีไม้อยู่เนาะ เมอร์เซนจะมาแตะหัวแล้วเจอจุดเครื่องมาอย่างนี้เมอร์เซนโดนตีฟรีไปหนึ่งแผล ต้องบอกก่อนว่าเมอร์เซนก็คงไม่รู้แหละว่าเครื่องใกล้จะเตรียมแล้วขนาดนั้น หรือเครื่องจะจุดทัน แล้วจังหวะนี้หักหลบโดนเฉยทุกคนเห็นไหม ทุกคนแบบงงนะ บางทีมันก็มัน เขาเรียกว่าไงอ่ะ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าระยะมันมันจะแบบกว้างขนาดนั้นแบบบางทีเราหักหลบแบบในเจมเคยนะแบบหักหลบมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ยังโดน กับไอ้ระยะไอ้ตรงเนี้ย แต่ก็อย่างว่าเลยทุกคนเพราะว่าเราเนี่ย ไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็นป้าใช้ skill ในการบันทึกการตีอะยกเว้นถ้าจากแบบ จะไปใช้ช็อตที่มันจำเป็นถามว่ามันมีช็อตที่มันจำเป็นไหมมันก็มีแหละ แบบช็อตตีหุ่นอย่างเงี้ยเออช็อตไปตีหุ่นไปอะไรอย่างนั้นน่ะ แต่ก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่หรอก แล้วช็อตนี้ก็ออกสามไปนั่นเองนะ แล้วไปดูเกมถัดไปดีกว่าครับเกมถัดไปเนี่ยต้อง spoil ไว้ก่อนนิดนึงนะว่าเป็นการซับไม่ได้เป็นการจุก เพราะว่าตัวอย่างชีเนี่ยครับมันซับโหดนะซับโหดมันก่อนนะ
Oh, you touch my tra-la-la.
เอาอีกแล้วเหรอมุกนี้แล้วจังหวะนี้วูชางชาร์จมาทิ่มหลังเมืองเซินนิ่มๆไปก่อนหนึ่งแผล พอจิ้มได้แล้วก็ต้องไล่ตามกันสักหน่อยเนาะ เผื่อจะฟุกฟุกไล่เมอร์เซินได้ เหมือนบูชางจะเอาปลดล็อก skill มาหรือเปล่าหรือว่า perk ซ้ายนั่นเอง อ่าใช่จริงด้วยบูชางซ้าย ก็เห็นกันได้อย่างบ่อยอยู่นะ คลิปนี้ต้องบอกก่อนว่าน่าจะยาวมากๆแน่ๆอย่างน้อยๆเนี่ยอาจจะครึ่งชั่วโมง บูชางมีการชาร์จไปดักครับถ้าเจออย่างเงี้ยทุกคนมันมีอยู่วิธีหนึ่งนะคือรอเขาแบบอ่าดึงล่มกลับมามันจะมีแบบแอนิเมชันอยู่อะแอนิเมชันในการดึงล่มเนี่ยครับมันจะไม่สามารถตีได้ทันทีอันนี้จาก main วูชางนะมันจะไม่สามารถตีได้ทันทีและจังหวะนั้นเนี่ยครับเราเนี่ยพยายามอย่าไปยืนใกล้หน้าต่างมากคือใกล้ระดับหนึ่งแต่ไม่ต้องใกล้มากเพราะว่าถ้าใกล้มากมันจะข้ามช้าเราก็ใกล้ระดับหนึ่งก็พอเราก็วิ่งแล้วก็เราก็ข้าม มันทันทุกคน ถ้าไม่ใช่ตัวข้ามช้านี่ต้องบอกก่อนถ้าไม่ใช่แบบ My Eye Mechanic หมออะไรพวกเนี้ยอ่าอ่าพวกนั้นอาจจะไม่ทันแต่ถ้าเป็นตัวอย่างแบบเมอร์เซนฟอร์เวิร์ดหรืออะไรพวกนั้นอ่ะโอกาสในการทันเนี่ยครับสูง แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าไงอ่ะก็ไม่ได้แบบแนะนำในการข้ามไปเลยนะ คือถ้าสมมุติว่าเรามี skill ในการเอาตัวรอดอย่างอื่นอ่ะให้ใช้ไปก่อน แต่ถ้าเราไม่มีจริงๆอ่ะค่อยใช้หรือแบบ เราไม่มีจริงๆแล้วแบบเราโดนตีไปแล้วแผลหนึ่งอย่างเงี้ย อ่ะอันนั้นค่อยใช้จังหวะนี้มีการยืนขู่ๆไปก่อนเนาะ แต่จริงๆไม่ได้ยืนขู่หรอกกด skill ไม่ติด แล้วมันมีอีกเทคนิคนึงนะทุกคนคือดูว่าร่างนั้นอะร่างขาวหรือร่างดำเพราะถ้าเป็นร่างขาวเนี่ยครับยังไงก็ทันนะเพราะว่ามันตีช้าแล้วช็อตนี้บูช้างมีการโยกหลอกจะฟาดเนาะแต่โดนฟาดสวนไปแล้วก็แทงซ้ำไป หวังว่าจะตามเมอร์เซนไม่ทันแล้วก็กระโดดสวยๆไปอีกหนึ่งครั้ง ช็อตนี้ไม่รู้จะตามเมอร์เซนทันหรือเปล่าขี่มอไซค์ตามด้วยนะเกมนี้ต้องบอกตามตรงนะทุกคนต้องอธิบายตามตรงเลยว่า รูปเกมเนี่ยครับมันมีโอกาสที่แบบแพ้สูงมากๆเนาะ มีโอกาสในการแพ้สูงมากๆแต่ว่ามันมีข้อดีอย่างหนึ่งทุกคนคือเมอร์เซนเนี่ย มันสามารถแบบเออ stun ได้อะ stun แล้วแบบมันเหมือนมันมีไทยอยู่แล้วอะ พอ stun ได้หนึ่งทีอย่างเงี้ยฮันไม่ใช่บอลบอลก็ไม่สามารถวางระเบิดเสี้ยวแล้วก็ตีล้ม อย่างเช่นบูชางก็ต้องตีแล้วก็รอเลือดเขาหมดหรือไม่ก็ต้องตีซ้ำอะไรประมาณนั้นมันเลยช้าแล้วตัวอย่างเมอร์เซนเนี่ยครับมันไม่จำเป็นต้องมีไทยก็ได้นะในการมาช่วย อันนี้วงเล็บไว้นิดนึงนะว่ามันต้องเป็นตัวที่แบบไม่สามารถสร้างเสี้ยวได้ แล้วจังหวะนี้ก็พุ่งสวยๆเนาะ อือหือเมื่อกี้ถ้าไม่หลบนี่เทอร์เลอร์เน้นๆเลยนะ แล้วก็ฟาดไปหนึ่งครั้งรับยอมบล็อกให้เพื่อนต้องทำอย่างนั้นแหละถ้าไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยไม่รอดนะ หมายถึงเมอร์เซนนะไม่รอด จังหวะนี้แล้วก็ชาร์จมานิ่มๆครับซึ่งอย่างที่รู้กันนะทุกคนว่า วูชางเนี่ยครับเวลาโดนอย่างเงี้ยมันไม่ตันอ่ะจริงๆถ้าเป็น main วูชางต้องรู้จุดนี้นะ วูชางถามว่าตอนไหนมันถึงจะไม่ตันตอนที่ skill เต็มเท่านั้นไม่ใช่เริ่มเกมมาแล้วโอ้โหพี่เจมผมได้เทคนิคจากพี่เจมมาแล้วชาร์จเข้าไม้ดีกว่าเออยังไงก็ไม่ตันอยู่แล้วเรียบร้อยแตก เจอเขาเจอเขาตันไม้อัดหน้าแล้วบอกโอ้ยพี่เจมโกหกพี่เจมโกหกฟังไม่จบนะ <laughs> มีนะมีนะ มีนะน้องๆที่เป็นแบบเนี้ยฟังไม่จบเนี่ย แล้วก็บอกว่าไม่จริงไม่จริงอ่ะเรียบร้อย แล้วจังหวะนี้วูช้างเทเลไปนะเห็นรอยเท้าของใครเอ่ยแล้วเป็นลูก้าทั้งเกมไม่เจอขอทิมหลังสักทีได้หรือเปล่าวูช้างบอกง้างไปจะฟาดแต่ลูก้าบอกว่ามีพุ่งอยู่นะจ๊ะ จังหวะนี้ดูจากสถานการณ์และความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงที่ลูก้าจะล้มนะทุกคน เรียบร้อย จังหวะนี้ก็เรียบร้อยครับออกสามเนาะก่อนที่จะไปดูเกมที่เหลือเนี่ยครับฝากร้าน The Hunt Shop ของสปอนเซอร์เรานั่นเองนะทุกคน ถ้าจะเติมเนี่ยครับอย่าลืมเติมร้าน The Hunt Shop นะทุกคนถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนผมลองวิเคราะห์ดูแล้วนะผมว่าฉีอ่ะมันแก้ทางแทบทุกตัวจริงๆ ขึ้นอยู่กับว่าจะแก้มากหรือว่าแก้น้อยอ่าถ้าเป็นแบบอย่างแจ็คอย่างเงี้ยฟาดแล้วตีไม่ได้หมอกก็ปาไม่ได้อาจจะจะแก้เยอะแต่ถ้าเป็นอย่างแมรี่อย่างเงี้ยอ่ะเปิดกระจกก็ต้องวัดกันว่าแมรี่จะเปิดเหลี่ยมดีไหมเพราะถ้าเปิดเหลี่ยมไม่ดีเนี่ยครับเจอฉีฟาดไปกระจกก็ตีไม่ได้นะเพราะว่าร่างหลักมันตีไม่ได้ อะไรประมาณนั้นทุกคนคือ มันมันไม่แก้อยู่ตัวเดียวจริงๆนะคือ undead นอกนั้นมันแก้หมดจริงๆ คือมันโหดจริงๆทุกคนถ้าใครอยากแบบขึ้น rank ง่ายๆอ่ะผมว่าฝึกฉีช่ำๆเนี่ยโอ้โหไม่ยาก แต่ใน พี ซี มันเล่นยากหน่อยเนาะแต่ในมือถือเนี่ยอาจจะฟาดง่ายหน่อย ฟาดฝั่งซ้ายอ่ะมันจะฟาดยากบน พี ซี ทุกคน เพราะว่านิ้วเราอ่ะมันกดมันต้องกดปุ่มไอ้ปุ่มเดินด้วยใช่ไหมล่ะปุ่มเดินแล้วก็แบบต้องมาฟาดอย่างเงี้ย แล้วจังหวะนี้แจ็คมีการจะยังไงมุมนี้ปาหมอกมาแล้วก็พุ่งผ่านได้เฉยเลยนะ เรียกว่ามุมนี้สัญชาตญาณล้วนๆนะทุกคนมึงที่สังเกตได้นะหลังก็ไม่มองหูฟังก็ไม่ได้ใส่แล้วจังหวะนี้ยังไงมีการจะโยกตีนะแจ็ค จะโยกตีเนี่ยครับ reflex ของฉีเนี่ยมันเอาอาวุธไวมากนะ ลิ้นก็จะพันกัน <laughs> ลิ้นก็จะพันกันแล้วหมอกมาแล้วหรือเปล่าแจ็คแล้วเหมือนจะตีผ่านทะลุครับแต่ว่ากล่องมันใหญ่เกินไปที่จะผ่านเนาะ หกสิบวิผ่านไปแจ็คยังไม่มีทีท่าว่าจะไล่ได้เลยนะ และยังไงมีการจะฉีกไปบ้านเล็กหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าห้องวีจะอยู่ตรงนั้นไหม มีการเดินไล่อย่าง slow life นะ แล้วก็หมุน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  ยืนคูๆยืนเก่งๆไว้ ที่เห็นนิ่งๆเนี่ยครับไม่ใช่อะไรนะเพราะว่ากด skill ไม่ติดนั่นเองทุกคนโอ้โหคือถ้าจะให้ทำข้อดีข้อเสียนะ ผมไม่รู้จริงๆว่าข้อเสียมันมีอะไรบ้างมันมีอย่างเดียวจริงๆคือเปิดประตูช้านอกนั้นคือไม่มีอะไรเลยคือมันซับโหด ซับโหดจุกเก่งอะไรอีกล่ะปั่นก็ปั่นปกติ คือไม่รู้จะหาข้อเสียมาจากไหนอะฉีอะเพราะว่าอย่าลืมนะ buff การจุกของฉีเนี่ยมีอยู่สองอย่างนะทุกคนคือหนึ่งรอยเท้าหายไวอ่ะสองอะไรอีกล้มไม้ไวขึ้นครับเมื่อ hunter เนี่ยตีและตีไม่โดนในระยะสิบแปดเมตร ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดสองครั้งก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไรพวกนี้อาจจะเห็นว่ามันเล็กน้อยนะแต่ว่าอะไรที่เล็กน้อยแบบนี้ทุกคนมันทำให้ฉีเนี่ยมันเก่งได้ขนาดเนี้ยเพราะว่ามันมีไม้อยู่แล้วไงมันมีกระบองมันอยู่แล้วอะ บวกอะไรกับแบบเนี้ยเออยิ่งโหดไปอีก แล้วช็อตนี้แจ็คจะยังไงปาหมอกทะลุมาหรือเปล่าแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนคือฉีเนี่ยบางที hunter มีตาแดงแต่ถ้าเราเข้มพอเนี่ยครับเราไม่ต้องกลัวก็ได้นะ คืออะไรทุกคนคือถ้าสมมุติว่า hunter ตัวนั้นเนี่ยครับไม่ได้มีอ่ะไม่ได้มี skill อย่างอื่นมีแค่ตีอย่างเดียวอย่างเช่นอาจจะเป็นอะไรล่ะเกอิชาอย่างเงี้ย เราฟาดให้ hunter ตัวนั้นเนี่ยครับตีไม่ได้สมมุติว่าเขาเนี่ยมาวางเพื่อนเราอยู่หน้าประตูอ่ะหน้าประตูไอ้อ้าวแล้วช็อตนี้กด skill ไม่ติดไปหมอบให้แจ็คตีแจ็คก็กลัวโอ้ยแจ็คก็บอกระแวงอยู่ตั้งนานโอ้โหที่ไหนได้กด skill ไม่ติด นั่นแหละทุกคนสมมุติว่าเราอยู่ map โรงพยาบาลหฤทัยใช่ไหมเกชามาวางหน้าประตูโดมอ่ะมาวางหน้าประตูโดมแล้วเราเนี่ยเล่นฉีอยู่พอดี อ่ะดูจากทรงแล้วเขาวางเนี่ยเราสามารถฟาดซ้ายขวาให้เขาเนี่ยตีไม่ได้ใช่ไหมเพราะเขาตีไม่ได้เนี่ยครับเราดึงเพื่อนออกประตูก็ยังได้นะมันมีแล้วมีคนทำจริงๆแล้วจริงๆทุกคนไม่ใช่ว่านายเจมมโนขึ้นมาเองนะมีหลายครั้งด้วยที่ทำแบบเนี้ย หรือไม่ก็รอจนตาแดงหมดก็ได้ถ้าสมมติว่าเพื่อนนั่งถึงนะ ส่วนถามว่า hunter เนี่ยครับมีวิธีการรับมือหรือเปล่า hunter เนี่ยเราสามารถโยกหลบได้นะเพราะว่าถ้าสมมติว่านายเจมจำไม่ผิดนะเหมือนใน beta test เนี่ยครับฉีเนี่ยมันจะตีไกลกว่านี้นะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมแบบเซิร์ฟเนี่ยเซิร์ฟพอเข้ามาเซิร์ฟเราอะถามว่าไกลไหมก็ไกลแต่ว่า เท่าที่ผมลองลองดูอะเหมือน beta test อะมันจะไกลมากๆอันนี้ไม่รู้ว่าเขาปรับหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าข้อมูลในการปรับทั้งหมดนะไม่นับรวม beta test อะหลังจากเข้าเซิร์ฟเราเดี๋ยวนายเจมส์เนี่ยครับจะใส่คอมเมนต์ไว้ไม่ก็ในคำอธิบายเพิ่มเติมนั่นแหละเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้สำหรับ main ฉีที่อยากได้เนาะจังหวะนี้มีการปาหมอกมาจากแจ็คเครื่องก็จุดทันทีเลยนะ นั่นแหละทุกคน ไม่รู้จะ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงคือมันเก่งอ่ะเออใช้คำเนี้ย มันเป็นตัวที่เก่งมากอ่ามาทุกคนไหนๆเกมนี้ก็จะจบแล้วนะเราพูดถึงข้อดีข้อเสียกันบ้างนะผมต้องบอกก่อนจริงๆว่าข้อเสียเนี่ยที่พูดมาต่อไปเนี่ยคือพยายามหาให้แบบเค้นให้จริงๆนะคือแบบเค้นจริงๆอ่ะมันค่อยมีอ่ะ ข้อเสียข้อแรกเนี่ยครับคือตัวละครเนี่ยมีไอเทมจำกัด <laughs> น้องๆบอกเมทันบอกโอ้ย นี่ยังจะเอาไม่จำกัดเลยเหรอถ้าเอาไม่จำกัดนี่ต้องลบเกมทิ้งแล้วมั้งเมทันบอกใช่คิดเหมือนกัน คือเออมันจำกัดแต่ว่ามันสามารถไปหาไอเทมอื่นได้ไง ไม่เหมือนตัวละครบางตัวนะที่ไอเทมหมดเนี่ยครับไม่สามารถเปลี่ยนไปใช้ไอเทมอื่นได้ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ อย่างเช่นไม้มอตันอ่ะเออ main ไม้มอตันก็คงบอกว่าเอ้ยแต่ว่ามันเยอะนะอ่ะแต่ว่าแค่ยกตัวอย่างแค่ยกตัวอย่างแค่ยกตัวอย่างเฉยๆและข้อสองนะครับชี้เนี่ยครับเปิดประตูช้าอย่างที่เรารู้กันนั่นแหละ มันจะมีบางจังหวะนะที่เราได้เปิดประตูและ hunter เนี่ยครับเขาสามารถรอ skill รอ cooldown แล้วเปลี่ยนเป็น tele เนี่ย tele มาหาเราก็ได้นะ แต่ข้อนี้มันไม่ได้ถามว่ามันเยอะไหมมันก็เยอะแต่ว่ามันสามารถให้เพื่อนเปิดได้ใช้คำนี้แล้วกัน แล้วข้อเสียข้อสุดท้ายนี่ทุกคนคือไอเทมเนี่ยครับมันรู้สึกว่ามันหมดค่อนข้างไวนะเอาจริงๆไหมหลังจากในเจมเล่นฉีอ่ะในเจมรู้สึกว่าฟาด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 ไม่กี่ครั้งอ่ะครบ combo ซ้ายขวาแล้วก็แทงไปใช่ไหมคือรู้สึกว่ามันหมดไวมากอ่ะจริงๆนี่ข้อเสียจริงนะแล้วก็ถ้าอีกข้อหนึ่งนะข้อที่สี่คือเวลาไปซับอ่ะมันต้องอยู่ค่อนข้างใกล้อ่ะอันเนี้ยอันนี้ก็อีกข้อหนึ่งเหมือนกันเวลาที่เพื่อนล้มอยู่เนี่ยครับเราไปซับตีจากลูกโป่งเนี่ยแล้วเออใช่ใช่มันตีแล้วแบบจังหวะที่อุ้มกำลังอุ้มอ่ะมันตีหลุดไม่ได้มันต้องรออุ้มลูกโป่งอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อเสียข้อหนึ่งและทำให้การซับเนี่ยครับมันต้องยืนใกล้บางทีก็โดนตีฟรีนะแต่ว่ามันก็มีวิธีแก้อยู่ทุกคนคือเราก็ไม่ต้องรอเพื่อนล้มแล้วก็ไปซับเขาตอนที่เขายังยืนอยู่ อันเนี้ยก็จะง่ายสำหรับฉีนะ เนี่ยแหละมีแค่นี้แหละข้อเสียนึกไม่ออกแล้ว ถ้าใครนึกออกอย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันทุกคนส่วนข้อดีเนี่ยครับข้อดีต้องบอกว่ามีเยอะมากเลยทุกคนอย่างเช่นข้อแรกนะชีเนี่ยครับเป็นตัวละครที่ออก skill ค่อนข้างไวนะ ไวคือยังไงคือกดปุ๊บเนี่ยมันใช้ได้ทันทีเพราะว่าบางทีอย่างเช่นเอายกตัวอย่างง่ายๆนะโจ๊กเกอร์อะตัวตลกผู้โศกเศร้าเห็นไหมมันจังยังมีจังหวะที่การยืนหรือแม้กระทั่งไอ้คนขายของเล่นเนี่ยครับก็ยังมีจังหวะในการที่จะรอดีดแต่ฉีอ่ะคือมันกดปุ๊บมันฟาดเลยทันทีไง หรือไม่อ่ะขนาดนอตันยังต้องง้างเหล็กอ่ะ <laughs> คนนี้ดูเอา แต่ฉีคือมันกดแล้วมันมันไปไวมากทุกคนคือไปไวจริง และข้อสองนะทุกคนนี่ข้อนี้เป็นข้อที่ดีสุดๆสำหรับฉี คือฉีเนี่ยครับทำให้ hunter เนี่ยไม่สามารถตีได้ คือเวลาที่ hunter โดนฉีตีเนี่ยโดนกระบองฟาดรัวๆเนี่ย มันจะมี cooldown ในการให้ hunter เนี่ยครับไม่สามารถกดปุ่มตีได้ แล้ว hunter ที่ไม่สามารถกดปุ่มตีได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ <laughs> อย่างที่ hunter เรารู้กันเนาะว่า โอ้อย่างบางตัวมันมีแค่ตีจริงๆอ่ะอย่างเช่น อ่าแจ็คอย่างเงี้ยมันมีแค่ตีจริงๆอ่ะให้เราทำไงอ่ะให้ยืนอะไร <laughs> ให้ยืนทำอะไรให้ยืนปักปีเปอร์เล่นอย่างเงี้ยหรอหรือไม่ก็แบบ เกชาอย่างเงี้ยมันก็มีแค่ตีอ่ะให้มันทำอะไรอ่ะแล้วไม่ถ้าไม่ตีจะทำอะไรขนาดบอลบอลยังมีปาระเบิดนะแต่ ขนาดบอลบอลยังโดนกระบองฟาดกวาดระเบิดได้อะทุกคนคิดดูเอา และ hunter หลายตัวเนี่ยครับถ้าโดนไปอย่างเงี้ยในเจมบอกเลยว่าโอ้เละเละ เละ ยิ่งไปซับ phase สุดท้ายเนี่ยโอ้โห แล้วข้อดีข้อที่สี่นะทุกคนไอ้ข้อที่สามสิข้อสามเนี่ยครับ skill ในการกระโดดของฉีเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้นะว่ามันมีเทคนิคในการกระโดดแบบเป็นเทคนิคในการกระโดดอีกจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งโดยที่ทำให้ hunter เนี่ยครับสามารถตามได้ยากมันเป็นเทคนิคในการกระโดดอย่างเช่นอ่า map อ่า map เรือ map เรือเนี่ยครับจะเป็นตรงกระท่อมเนาะหรือไม่ก็ map อ่าสวนสนุกก็จะเป็นสถานีสอง สถานีสามอ่ะไม่รู้ว่ามันทำยังทำได้หรือเปล่านะ เพราะว่าไอ้ตรงกระโดดข้ามไปข้ามมาไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็จะมี map นครไม่หลับไหลที่เราเคยทำไปแล้วไอ้กระโดดข้ามไอ้ตรงทางยาวๆไอ้หน้าประตูโรงเรียนอ่ะหรือหอนาฬิกานั่นแหละ ประมาณนั้นทุกคน ก็จะมีเทคนิคลับในการกระโดด แล้วก็ข้อสี่ครับมี item พร้อมซับโดยที่ไม่ต้องรอชาร์จ คืออะไรจุดเนี้ยแพทริเซียเนี่ย main แพทริเซียน่าจะเข้าใจนะ คือ main แพทเนี่ยบางทีมันต้องรอไง บางทีแบบวิ่งไปหาเพื่อนจะซับเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนล้มก่อนอย่างเงี้ยโอ้ต้องไปแตะฮิวหรือไม่ก็ต้องแบบมีการใช้เคล็ดลับต่างๆเพื่อที่จะได้ stun มา แต่ฉีไม่ต้องคือมี item เต็มๆเลย อะอย่างนอตันอะแต่ว่านอตันมันมันน่าจะชาร์จเต็มแล้วแหละ ประมาณนี้ทุกคนข้อดีเนี่ยมีสี่ข้อข้อเสียเนี่ยโอ้ยนิดเดียว <laughs> ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะคือมีพอให้มันมีแค่นั้นแหละข้อเสียอาจจะเห็นข้อเสียเนี่ยครับมันเยอะเนาะแต่เสียจริงๆอ่ะมันมีแค่ ข้อสองข้ออ่ะคืออาตีตอน hunter อุ้มไม่ได้แล้วก็ item item หมดไวมันก็ไม่ได้หมดไวอะไรขนาดนั้นหรอก <laughs> คือใส่มาพอพอพอให้มันมีอย่างที่บอกแล้วข้อดีข้อที่ห้านะทุกคนคือฉีเนี่ยครับซับโหดแล้วไม่ปั่นช้าตัวประเภทเนี้ยมันจะมีสักกี่ตัวทุกคนลองคิดดูดีๆนะอันหนึ่งอ่ะนอตันที่ซับเพื่อนได้อ่ะสองอ่ะแพทติเซียที่ไม่ปั่นช้านะแค่ไม่ปั่นช้า อ่ะสามตัวอะไรอีกสามก็จะมีฉีเนี่ยแหละ เพราะตัวอื่นเนี่ยครับอย่างคาวบอยก็ปั่นช้านะ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่าง forward ก็ปั่นช้าคนป่าก็ปั่นช้าตัวอะไรอีกคลิกเก็ตก็ปั่นช้ามาทุกคนเราจะสรุปตรงนี้เลยนะว่าฉีเนี่ยครับทำไมถึงน่าเล่นอ่ะปกติจะมีแค่ทำไมไม่น่าเล่นแต่ว่า <laughs> ซีรีส์นี้จะเป็นทำไมถึงน่าเล่นเพราะมันน่าเล่นจริงๆมัน tier S แต่ก็เข้าใจได้นะครับว่าอ่ะข้อเสียข้อหนึ่งนะคือ พี ซี เนี่ยมันเล่นยากอ่ะมันกดแบบกดอะไรนะกด tab อะกด tab กับกดปุ่มไปเดินฝั่งซ้ายอะทุกคน ใครที่แบบกด tab แล้วแบบกดเดินฝั่งซ้ายต้องเอานิ้วก้อยในการกดนะเพราะไม่งั้นเนี่ยครับก็ต้องยกนิ้วนางไปกดใช่ไหมอันนี้ก็เป็นข้อเสียข้อหนึ่งนะคือมันเล่นบน พี ซี เนี่ยมันเล่นลำบากในมือถืออ่ะเออมันก็เล่นง่ายแหละมันก็ลากลากตีตีไปใช่ไหมล่ะแต่ พี ซี มันต้องกด tab แล้วก็กดคลิกซ้ายขวาแต่มันก็ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงหรอกทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับก็มีมาเท่านี้นะถ้าทุกคนคิดเห็นยังไงเนี่ยครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างได้นะว่าตัวฉีเนี่ยมันเป็นยังไงมันเก่งหรือเปล่าหรือทุกคนคิดว่าเออมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกพี่เจมส์ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างได้นะ แล้วขอบคุณสมาชิกทั้งหมดกันด้วยนะครับและอย่าลืมผมอย่าลืมอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ คลิปถัดไปไม่รู้ทุกคนอยากดูหรือเปล่านะคือตัวละครที่สามารถทำแห้งได้เอ้ย จะมีตัวไหนบ้างเคยเห็นลุงเคยเห็นลุงทำแห้งหรือเปล่าโจเซฟแห้งเคยเห็นหรือเปล่าบูชังแห้งเคยเห็นหรือเปล่าเฮ้ย รอดูรอดูรอดู